สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเชอรี่แล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณของพี่ๆม.3 นั่นเองค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยที่2นะคะ ชื่อหน่วยว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั่นเองค่ะ มาตรฐานว 4.2 ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณ ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงนะคะ อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ในการเรียนรู้การทำงาน และการแก้ปัญหาค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมค่ะ ตัวชี้วัดค่ะว 4.2 ม 3/3 นะคะ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล วิเคราะห์สื่อและผลกระทบนะคะ จากการให้ข่าวสารที่ผิดนะคะ เพื่อการใช้งานอย่างรู้เท่าทันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ บอกความหมายการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะคะ และการรู้เท่าทันสื่อนั่นเอง หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือหัวข้อของการรู้เท่าทันสื่อนั่นเองนะคะ เป็นหัวข้อที่3นะคะ เรามาดูกันเลย สิ่งแรกที่คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักก็คือ รู้ความหมายของการรู้เท่าทันสื่อก่อนละกันว่า การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือการที่เราเนี่ยไม่หลงเชื่อเนื้อหานะคะ ไม่ว่าเนื้อหาที่เราเนี่ยจะอ่านมาหรือจะได้ยินมานะคะ หรือแม้กระทั่งได้ฟังมาก็ตาม ไม่ว่าจะสื่อจากสื่อทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีนะคะ สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ แต่อยากให้เด็กๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อในสื่อที่เด็กๆเห็นเลยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ก่อนนะคะ รู้จักการตั้งคำถามว่าสิ่งนี้จริงไหมนะคะ แล้วใครเป็นคนให้ข้อมูล ข้อมูลนั้นเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรหรือมีจุดประสงค์แอบแฝงอะไรหรือไม่นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย สามารถรู้เท่าทันสื่อตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอกัน หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมีคำถามท้ายคลิปนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจดูให้ดีนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ 1. ติดเกมจนเสียการงานการเรียน 2. ไม่รู้ข่าวสารความเป็นไปของบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต 3. เครียดกับข่าวการเมือง โดยเฉพาะข่าวความแตกแยกขัดแย้ง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย 4. ซื้อแต่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว บำรุงความสวยความงามจนแต่ละวันแต่ละเดือน เงินไม่พอใช้ ถ้าใช่ แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของสื่อแล้วล่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นกันก่อนว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่คุณเปิดรับและเชื่อในสิ่งที่สื่อนำเสนอทันที โดยไม่ผ่านการคิดกลั่นกรอง ยับยั้งชั่งใจ หรือค้นหาความจริงก่อน ลองมองให้ลึกอีกสักนิด แล้วคุณจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว สื่อต่างๆที่คุณได้พบเห็นในชีวิตประจำวัน ล้วนแล้วแต่มีข้อเท็จจริงเหล่านี้แฝงอยู่ 1. สื่อทั้งหลายล้วนแต่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิคมุมกล้อง สี เสียง และการตัดต่อ ดังนั้นสื่อจึงไม่ใช่กระจกที่สะท้อนภาพความเป็นจริง อย่างที่เราคิดว่ามันใช่ 2. บุคคลหรือองค์กรที่สร้างสื่อ ล้วนมีจุดมุ่งหมายที่หวังประโยชน์ หรือต้องการเปลี่ยนความคิดทัศนคติของเราเสมอ โดยพวกเขาจะนำเสนอเนื้อหาที่จะปลูกฝังความคิดและค่านิยมบางอย่างให้แก่เราอย่างแนบเนียน 3. สื่อมีนัยยะทางการค้าแอบแฝงอยู่ สื่อส่วนใหญ่ถูกทำขึ้นเพื่อหวังผลทางธุรกิจและกำไร โดยสื่อมักพยายามปลูกฝังค่านิยม ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อม ให้เราเห็นว่าสินค้าหรือบริการนั้นมีแต่ข้อดีและมีความเป็นที่นิยม 4. สื่อจำนวนไม่น้อยเลือกข้างทางการเมือง และจะนำเสนอโน้มเอียงไปทางกลุ่มการเมืองที่ตนเองชื่นชอบ แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสื่อ ง่ายๆ นั่นก็คือ เราต้องรู้เท่าทันสื่อด้วยเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ 1. สังเกตองค์กรผู้ผลิตสื่อ ก่อนจะเชื่อข้อความ ประกาศ หรือโฆษณาใดๆจากสื่อ ให้เราสังเกตว่าสื่อนั้นใครเป็นผู้ผลิต เป็นองค์กรของรัฐหรือเอกชน เพราะถ้าเป็นเอกชน แน่นอน เอกชนเป็นองค์กรที่หวังผลกำไร ดังนั้นสื่อจากเอกชนเหล่านี้มักนำเสนอเนื้อหาแต่เพียงด้านเดียว ซึ่งก็คือด้านที่ดูดี 2. สังเกตเนื้อหาของสื่อและค้นคว้าข้อมูลเพิ่ม ให้เราลองพิจารณาดูว่า สื่อที่นำเสนอนั้นมีคำพูดหรือการนำเสนอที่เข้าข่ายเกินความจริงหรือไม่ ตัวอย่างเช่น การใช้คำที่ดูเหมือนเกินจริง เช่น ลดเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ใช้แล้วขาวกระจ่างใน 7 วัน หรือต้องโทรมาภายใน 15 นาทีนี้เพื่อที่จะได้ของแถม หากเห็นผิดสังเกต เราควรที่จะสืบค้นข้อมูลนั้นในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมว่า มีองค์กรที่น่าเชื่อถือได้ให้ความเห็นไว้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆอย่างไร เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเรานั่นเอง 3. แยกแยะระหว่างข้อมูลกับความคิดเห็นให้ชัด เวลาเราดูรายการเล่าข่าวจะพบว่าพิธีกรที่อ่านข่าวมักใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองลงไปเสมอ ซึ่งความคิดเห็นเช่นนั้น บ่อยครั้งมักแสดงถึงความลำเอียง มีอคติ ไม่เป็นกลางทำให้เราได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียวไปด้วย ดังนั้นเวลาเราดูข่าว หรือดูคำประกาศโฆษณาต่างๆ เราควรจะแยกแยะให้ออกว่า อะไรคือเนื้อหาที่แท้จริง อะไรเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่มีอคติของผู้ประกาศ 4. รู้จักประเมินและเลือกที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ ลองตอบคำถามตัวเองดูสิว่า การที่เราติดเกมมือถือมากเกินไป จนเสียการงานการเรียน หรือติดหลงเชื่อโฆษณาต่างๆ จนซื้อสินค้าหมดเงินหมดทอง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราเลือกที่จะเปิดรับเนื้อหา โฆษณาคำประกาศที่เกี่ยวข้องกับสิ่งบันเทิงเริงรมย์เหล่านี้ใช่ไหม รวมถึงแชร์ข้อมูลเหล่านี้ต่อให้ผู้อื่นอีก โดยไม่ได้หยุดคิดวิเคราะห์ จะดีกว่าแค่ไหน ถ้าเรารู้จักแบ่งเวลาในการเปิดรับสื่อ โดยหันมาเพิ่มเวลาในการเปิดรับเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเราจริงๆ หากเราได้เสริมย้ำและลงมือกระทำสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้เท่าทันสื่อ ที่สามารถใช้ชีวิตในท่ามกลางกระแสของสื่อได้อย่างเป็นสุข
โอเค หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาตอบคำถามท้ายบทกัน เด็กๆดูคลิปเมื่อกี้แล้วนะคะ เด็กๆได้ยินไหมว่าเขาให้เทคนิคในการรู้เท่าทันสื่อทั้งหมดกี่เทคนิคคะ ให้เด็กๆตอบมาว่าทั้งหมดกี่เทคนิคและมีเทคนิคดีๆอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กสามารถมา เขียนคำตอบดีกว่า ตอนแรกจะให้คอมเมนต์ ครูดูแล้ว ถ้าเกิดคอมเมนต์1ต้นฉบับพรึบแน่นอนนะคะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้คุณครูให้เขียนใส่สมุดนะคะว่าเทคนิคในคลิปที่เขานำเสนอเนี่ยมีทั้งหมดกี่เทคนิคนะคะ มีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ หรือเด็กๆอาจจะยกตัวอย่างเลยก็ได้ว่า แต่ละเทคนิคเขาอะเป็นยังไงนะคะ อาจจะเขียนสรุปมาให้ครูสักหน่อยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ